วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน True Money Wallet และก็บัญชีธนาคารนะครับ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับ ว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet และก็บัญชีธนาคารแบบโดยตรงเลยนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการหารายได้เสริมฟรีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีช่องทางการรับเงินนะครับ เป็น Wallet นะครับ ก็ไปสมัครหรือว่าไปดาวน์โหลดกันได้เนาะใน Google Play Store หรือว่า App Store นะครับ สมัครได้ง่ายๆเลยนะครับ วิธีการขั้นตอนการสมัครของ True Money Wallet ใน YouTube มีสอนนะ ลองไปค้นหาดูนะครับ หรือเป็นในส่วนของบัญชีธนาคารนะครับ ใครยังไม่มีก็มาใช้เป็น Wallet แทนได้นะครับ หรือใครมีธนาคารก็สามารถใช้ได้เนาะ เป็นในส่วนของพร้อมเพย์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีอั่งเปาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างซองอั่งเปาก่อนเลยแล้วกันนะครับ มียอดเงินอยู่ที่ 487 บาทนะครับเดี๋ยวสร้างซองอั่งเปาเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการทำนะว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ผมจะแจกอั่งเปาอยู่ที่ 200 นะครับจำนวนเงินเท่ากันนะครับผม แล้วก็จำนวนคนที่รับนะครับจำนวนคนที่รับซองอั่งเปานะครับ อยู่ที่ 40 คนนะครับ ผมก็กดสร้างซองเลยนะ กดยืนยันนะครับโอเคนะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเงินกันนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับผมโอเคนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมีแอปในส่วนของการทำเงินก่อนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า GO DAILY นะครับ ก็เป็นแอปใหม่นะครับ จากค่ายของ Thai Daily นั่นเองนะครับ เป็นแอปค่ายเดียวกันนะ เป็นแอปน้องใหม่ที่ออกมานะครับ วิธีการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับ ใครที่ทำตอนนี้เนี่ยก็ให้รีบทำแล้วก็รีบถอนเงินนะครับ เพราะว่าทำแรกๆเนี่ยมันยังจ่ายเงินอยู่นั่นเองนะครับ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปเนี่ยเราก็ค้นหาที่ Google Play Store ได้เลยนะครับคำว่า Go Daily นะครับตามชื่อที่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ หรือใครไม่สะดวกไปค้นหาเองก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับผมลองเข้าไปดาวน์โหลดดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการสมัครนะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าแอป Go Daily เนี่ยผมเล่นครั้งแรกเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำเงินต่างๆนะครับ ถ้าตรงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ชี้แจงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ให้เรากดมาที่รูปคนด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เราทำการเข้าสู่ระบบนะครับผมกดเข้าไป การเข้าสู่ระบบนะครับ มีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ 1 ก็คือ Facebook นะครับ 2 ก็คือ Google นะครับ ตัว Google เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Gmail นะครับ หรือว่าอีเมลนั่นเองในการเข้าสู่ระบบนะครับ ผมเราก็สามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับ ผมก็ เข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าบัญชีของเราเรียบร้อยแล้วในแอปนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ เมนูนะครับ เมนูที่2นะ เมนูที่2เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ จะใส่รหัสเชิญหรือว่ารหัสโค้ดนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับ เราก็มาใส่ตรงเมนูที่2นะครับ ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ผมตรงนี้มันจะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนน่าจะสะดวกในการใช้งานนะครับ มันจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนน 50,000 เหรียญนะครับผม 50,000 เหรียญนะครับ ที่เป็นรูปคนนะนี่ฮะกรอกรหัสเชิญนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ ผมสำหรับรหัสเชิญเนี่ย ผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะ รหัสเชิญของผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นรหัสเชิญของใครนะครับ ที่มันขึ้นให้ผมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่รหัสเชิญเลยนะ ใครใส่แล้วก็กดส่งได้เลยนะครับผมกดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจากนั้นนะครับผมมันก็จะขึ้นคำว่า get นะครับ ผมให้เรากดเข้าไปนะโอเคนะครับ ก็ได้รับมาที่ 50,000 เหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดรับไปเนี่ยการกรอกนะครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถกรอกซ้ำได้นะครับ กรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเงินนะครับ ว่าต้องทำอย่างไรนะครับ แต่ละเมนูเลยนะครับ ผมจะสอนนะ เมนูนะครับมีทั้งหมด 3 เมนูด้านล่างนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับ ด้านบนเนี่ยมันเขียนคำว่า Go Daily นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ที่เป็นในส่วนของการดูวิดีโอด้านบนขวานะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเหรียญทองนะครับ ที่เป็นดอลลาร์นั่นเองนะครับผม อันแรกนะครับก็จะเป็นการอ่านข่าวทั่วไปเลยนะครับ เหมือนกับไทยเดลี่หรือว่าแคสซินหรือว่าโนเวลล่าที่เป็นการอ่านนิยายนะครับ หรือว่าดองเบานะครับ คล้ายๆกันนะครับสำหรับการดูข่าวเนาะโอเคนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมมันก็จะมีด้านล่างนะครับ ที่เป็นเหรียญทองเนาะให้เราเลื่อนอ่านข่าวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มหลอดแล้วก็ให้เรากดรับแบบนี้เลย กดรับไป อันนี้ผมได้รับคะแนนมาที่ 14,845 คะแนนนะโอเคนะครับ แล้วก็กากบาทปิดไปนะครับผมเราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้นะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้นะครับ ผมวิธีการทำก็ประมาณนี้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนข่าวเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ เราก็เลื่อนมานะครับผม นี่เราก็ดูวิดีโอไปนะครับ มันก็จะขึ้นขีดไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งการสุ่มคะแนนให้เราเนี่ยมันจะได้ไม่เท่าเดิมทุกครั้งนะครับ คะแนนมันจะทำการสุ่มให้เรานะครับมันจะสุ่มให้เราเนาะอันนี้เป็นการดูวิดีโอละนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะ เห็นไหมขีดมันก็จะวิ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบการอ่านข่าวก็มาดูเป็นวิดีโอได้นะครับผมกดรับไป อันนี้ได้มาที่700นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าดูวิดีโอนะครับ เพื่อรับอีก602เหรียญนะครับ ถ้าเรากดดูวิดีโอเนี่ยมันก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผม อันนี้ผมจะยังไม่ดูนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมนูที่2กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ เพราะว่าในเมนูแรกเนี่ยมันเป็นการอ่านข่าวนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของคะแนนด้านบนนะครับ ให้เราดูว่าเรามีทั้งหมดกี่คะแนน แล้วก็คะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นเงินกี่บาทไทยนะครับ เท่ากับ 166 บาทนะครับผมที่ผมมีอยู่นะตอนนี้นะครับ แล้วก็จะแสดงในส่วนของจำนวนการแนะนำเพื่อนนะครับ ขึ้นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รายได้จากการเชิญนะครับ การล็อกอินนะครับรายวันตรงนี้นะครับ ผมล็อกอินรับของรางวัลนะครับ เราก็สามารถล็อกอินได้นะครับ วิธีการนะครับ ก็กดล็อกอินตอนนี้เลยนะ เห็นไหมมันจะมีคำว่าล็อกอินตอนนี้นะครับผมแล้วก็ขึ้นคำว่าล็อกอินวันพรุ่งนี้เพื่อรับ 8,000 คะแนนนะครับ แค่นี้เองสำหรับการเช็คอินรายวันนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นภารกิจผู้ใช้งานใหม่นะครับ ก็จะมีแบบสอบถามนะครับ อ่าน 1 บทความเพื่อรับ 10,000 เหรียญนะครับผม รางวัลสำหรับการแบ่งปันนะครับ ก็คือการแชร์ไปยัง Facebook นะครับ เพื่อที่จะรับรางวัลนะครับ แล้วก็ 10 สิทธิ์นะครับ อ่านบทความเพื่อรับนะครับ ผมเมื่อกี้ผมอ่านบทความไปแค่ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น2/10นะครับ ก็ประมาณนี้ อันไหนที่ขึ้นคำว่า get เนี่ยให้เรากดรับเลยนะ ต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจรายวันนะครับ ดูวิดีโอรับเหรียญนะครับ ผมก็ดูให้ครบนะทั้งหมด 3 ครั้ง การดูวิดีโอนะครับ ก็กดมาที่เมนูแรกนะครับ ด้านบนเนาะจะเป็นตัวดูวิดีโออยู่นะครับ เห็นไหมให้เรากดดูตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำภารกิจในส่วนของเมนูที่ 2 นะครับ อ่านหนึ่งบทความผมอ่านไปแล้วนะครับ รับมาที่ 4,580 คะแนนนะครับผม แล้วก็เป็นรางวัลสำหรับการแบ่งปันเนาะเราก็ไปแชร์แล้วก็ไปแบ่งปันกันได้นะครับ รางวัลเพิ่มเติมนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ เพื่อรับรางวัลใหญ่นะครับ วงล้อนำโชคนะครับ ถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยก็ให้เรากด go ไปนะครับ ไปดูว่ามันต้องทำอย่างไรตรงไหนนะครับผมนี่ประมาณนี้การหมุนวงล้อนะครับ ลองเข้าไปหมุนดูได้เนาะ ต่อไปอ่านเพื่อรับนะครับ ก็เป็นการอ่านข่าวนะครับ ผมแค่นี้เองนะครับ ต่อไปนะครับผมเมนูที่3นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิฟต์นะครับ ตรงนี้ จะเป็นการจับรางวัลนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ระวังกันด้วยเนาะเผื่อมีอันไหนที่มันหลอกเอาเงินเรานะครับ ระวังกันด้วยนิดนึงนะครับผม ต่อไปเป็น invite นะครับ invite อันที่ 2 ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ รหัสโค้ดของเราก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ รหัสการเชิญนะครับ SS1634 นะครับ แล้วก็สามารถนำไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ รางวัลการเชิญนะครับเขาก็มีบอกนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ1ท่าน60 บาทนะครับ ชวนเพื่อนคนแรกนะ คนที่2 21นะครับ2ถึง3คนนะครับ24นะครับผม4ถึง20 คนนะครับผมแล้วก็21ถึง150 คนนะครับอยู่ที่27 บาทต่อท่านนะครับผม ประมาณนี้นะครับลองไปทำดูได้นะครับ แล้วก็มีกติกาการเชิญนะครับ มีทั้งหมด3หัวข้อใหญ่เราก็อ่านดูได้นะครับ ประมาณนี้ต่อไปนะครับมี spin นะครับผม spin ก็ตรงนี้เลยนะครับ เป็นวงล้อนะที่เราเข้ามาดูครั้งแรกนะครับแล้วก็ไป spin ได้นะ ต่อไปเชิญเพื่อนที่รับรางวัลตรงนี้เราได้กดไปดูแล้วนะครับ การถอนเงินนะครับ ให้เรากดมาที่เมนูที่ 2 แล้วก็เลื่อนไปที่ด้านบนนะ จะมีคะแนนของเราอยู่นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ลูกศรด้านหลังคะแนนของเรานะครับนี่กดเข้าไปนะ สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็มี True Money Wallet นะครับพร้อมเพย์นะครับพร้อมเพย์เนี่ยก็คือธนาคารนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำเป็นพร้อมเพย์ก็ไปทำได้ในแอปของธนาคารได้เลย หรือว่าจะไปที่ธนาคารเลยก็ได้ นะครับ ต่อไปเป็น Mobile Top Up นะครับ เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือของเรานะครับ ผมก็จะมี AIS DTAC นะครับ Penguin แล้วก็ TrueMove H นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงิน True Money Wallet นะครับว่าต้องถอนอย่างไรนะครับ การถอนเงินขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 1 บาทนะครับผมใช้0เหรียญนะถอนเงินได้เลยเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถอนแล้วมันจะเข้าหรือเปล่านะ แล้วก็ 10 บาทนะครับใช้อยู่ที่ 1 ล้านเหรียญนะครับ 50 บาทใช้อยู่ที่ 5 ล้านเหรียญนะ100 จะเป็น 10 ล้านนะครับ200 ก็ 20 ล้านนะ500 ก็ 50 ล้านเหรียญนะครับ 1,000 ก็จะอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะเขียนคำว่าเบอร์มือถือ Thai Daily นะครับก็คือให้เราใส่เป็นเบอร์มือถือสำหรับ True Money Wallet ก็คือเบอร์ Wallet ของเราในการรับเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นพร้อมเพย์นะครับขั้นต่ำเหมือนกันนะครับ 10 บาทเนาะ1ล้านคะแนนนะครับอันนี้นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ 1,000 นะแต่ Mobile Top Up นะครับก็จะเป็นการเติมเข้าซิมมือถือก็ขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมก็เลือกเครือข่ายได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอน 1 บาทดูนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะกดไปที่ 1 บาทนะครับแล้วก็กดเบอร์ด้านล่างนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราพิมพ์เบอร์ wallet ของเราลงไปนะครับทั้ง 2 ช่องเลยโดยที่เราไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราตรวจสอบเบอร์ของเราให้ดีก่อนนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่าจากนั้นก็กดส่งได้เลยนะเมื่อเรากดส่งไปแล้วเนี่ยมันจะทำการบันทึกเบอร์ของเราไว้ด้านล่างเลยนะครับในช่องจากนั้นก็ให้เรากดยืนยันการแลกรับนะครับแล้วเราก็ตรวจสอบของเราอีกทีนะครับว่ามันถูกหรือเปล่าแล้วก็กดยืนยันนะครับผมการแลกรับรางวัลนะครับสำเร็จนะการแลกรับรางวัลสำเร็จและจะมาถึงภายใน 1-3 วันทำการนะครับ 1-3 วันนะครับผม 1-3 วันนะกดยืนยันนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการแลกดูนะครับกดด้านบนเนาะจะเป็นตัวหนังสือตัวเล็กนะครับกดเข้าไปตรงนี้ก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าทันทีหรือว่าต้องรอนะครับถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ว่าเงินที่ผมถอนไปเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับ Go Daily นะครับก็เป็นในส่วนของค่ายของ Thai Daily นะครับเป็นค่ายเดียวกันนะครับผมเป็นแอปน้องใหม่เนาะสำหรับใครที่เคยทำในส่วนของ Thai Daily อยู่แล้วเนี่ยน่าจะทราบดีว่าแรกๆเนี่ยมันจ่ายดีนะครับหลังๆนะครับก็เริ่มจะสุ่มจ่ายบ้างแล้วนะครับส่วนใครที่ทำครั้งแรกเนี่ยก็ให้เรารีบทำรีบถอนนะครับผมโอเคนะครับเงินที่เราถอนไป1บาทเมื่อกี้มันเข้ามาแล้วนะทุกคนนะเห็นไหม1บาทนะครับนี่เลยนะครับที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คที่ประวัติการแลกอีกครั้งหนึ่งว่ามันอนุมัติจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมียอดแจ้งเตือนสำหรับ True Money Wallet เข้ามานะโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประวัติการรับเงินนะครับก็ได้อนุมัติยอดเงินของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็แลกไปประมาณไม่ถึง1นาทีนะเงินก็ได้เข้ามานะครับสรุปนะครับแอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมใครที่ทำครั้งแรกเนี่ยก็ขอให้รีบทำรีบถอนเนาะเพราะว่าถ้าเกินช่วง 3-4 เดือนไปแล้วนะครับทางแอปก็จะเริ่มจะมีการสุ่มจ่ายนะครับผมก็รีบเข้าไปทำเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ